วันนี้นะครับก็มาในหัวข้อหนึ่งนะครับที่เป็นเรื่อง ความ น่าปรารถนาบางอย่างในชีวิตนะครับ ที่มันเป็นแรงจูงใจในชีวิตคริสเตียนนะครับในพระธรรมฟิลิปปี บทที่1ข้อที่23ถึง25นะครับอาจารย์เปาโล รักคริสตจักรเมืองฟิลิปปีมากตอนนี้น่าจะเขียนตอนที่เป็นติดคุกอยู่ในเมืองโรม ผมไปที่โรมนี่นะครับคุกของอาจารย์เปาโลเนี่ยจะอยู่ใต้ดินเรียกว่าคุกมาเมอร์ไทม์ครับก็ลำบากนะครับเปาโลก็เลยเขียนแล้วก็พูดคำนี้บอกว่า ข้าพเจ้าลังเลใจอยู่ระหว่างสองฝ่ายนี้ว่า คือข้าพเจ้ามีความปรารถนาที่จะจากไปอยู่กับพระคริสต์ซึ่งประเสริฐกว่ามากนัก แต่การที่ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ในร่างกายนี้ ก็มีความจำเป็นสำหรับพวกท่านมากกว่าเมื่อข้าพเจ้าแน่ใจอย่างนี้แล้วข้าพเจ้าก็ทราบว่าข้าพเจ้ายังอยู่ และอยู่กับท่านทั้งหลายเพื่อให้ท่านจำเริญขึ้นและชื่นชมยินดีในความเชื่อนะครับหลายครั้งถ้าชีวิตคริสเตียนนี่นะครับอยู่ในสถานการณ์ที่เจอปัญหาไม่มีที่สิ้นสุดนี่นะครับรู้สึกกังวลใจ รู้สึกว่าเราเผชิญปัญหาบางอย่างจนเรารู้สึกว่าเราคิดถึงว่าเราเอ๊ะ บางคนผมไม่ได้สนับสนุนให้เรื่องของการที่ฆ่าตัวตายนะครับแต่เข้าใจผิดเป็นความบาปแล้วก็ถ้าเราฆ่าตัวตายเราจะตกนรกนะครับเพราะว่าไม่ใช่ชีวิตของเรานะครับแต่เวลาอยู่ในปัญหานี้นะครับรุมเร้าตลอดเวลานะครับเราก็รู้สึกว่าถ้าวันนี้เราหลับไปเลยนะครับแล้ววันรุ่งขึ้นเราตื่นมาพบกับพระเจ้าเลยมันคงเยี่ยมเลยนะครับเปาโลก็มี moment แบบนี้เหมือนกันนะครับ moment ที่วันหนึ่งก็อยากจะจบ การวิ่งบนสายพาน บนคิดดูสิครับบางทีนะครับเรามีการงานบางอย่าง คนส่วนมากเนี่ยโดนหลอกโดยฮอลลีวูดหรือว่าโดย American Dream นี่นะครับอยากจะวันหนึ่งนะครับ จะเรียนหนังสือดีๆไต่เต้าไปถึงจุดที่มีเงินมากๆนะครับก็มีทุกอย่างไม่ต้องกังวลใจแล้วก็กลับบ้านไปอยู่ริมทะเลสาบตกปลาแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ แต่พอทำไปเรื่อยๆนี้นะครับเก็บเงินเท่าไหร่นะครับก็ยิ่ง ไปซื้อบ้านอยู่5ที่น้ำรั่ว5ที่ผู้เช่าไม่ดี5ที่ ทรัพย์สินที่ท่านมีก็กลายเป็นภาระในชีวิตของท่านเพิ่มเติม สิ่งเหล่านี้นะครับไม่ได้เป็นคำตอบของชีวิตเลยจริงๆยิ่งมีมากยิ่งกังวลมากยิ่งมีมากนะครับอาจจะดูเหมือนกับมีความสุขบนโลกนี้มากนะครับปัญหาต่างๆที่เจอมันก็ไม่หยุดไปหรอกครับมันก็มีปัญหาแบบอื่น นะครับญาติพี่น้องแย่งชิงทรัพย์สินมรดกเงินทองอะไรอย่างนี้นะครับมันก็ไม่จบสักทีนะครับเปาโลก็เลยบอกว่าเปาโลเนี่ยเลยเปรยออกมาเป็นคำหนึ่งบอกว่าข้าพเจ้าเนี่ยก็ปรารถนาจะไปอยู่กับพระเยซูเหมือนกันนะแต่การที่อยู่ก็เพื่อทำงานให้เสร็จนะครับ เป็นการทดลองใจที่อาจารย์เปาโลเล่าให้กับพี่น้องชาวฟิลิปปีฟังนะครับ ในภาษากรีกนะครับคำว่าลังเลใจระหว่างสองฝ่ายใช้คำว่า ซูเนโชนะครับแปลว่าการถูกดึงออกจากทั้งสองทาง รับแรงดึงจากทั้งสองทางเพื่อดึงไปทางใดทางหนึ่งคล้ายๆกับเป็นผมไม่ได้พูดเป็นทำนองนั้นนะครับเป็นสมมติมีภรรยาหลวงภรรยาน้อยดึงสามีไปคนละทางนี้นะครับ เป็นการดึงคนคนหนึ่งให้ไปทางหนึ่งไปอีกทางหนึ่งคนที่อยู่ตรงกลางจะเป็นคนตัดสินเพื่อทำให้แรงดึงนี้จบถึงจุดสิ้นสุดจริงๆเปาโลนะครับรู้สึกถึงแรงดึงทั้งสองด้านด้านหนึ่งก็อยากไปอยู่กับพระเยซูด้านหนึ่งก็อยู่ในเนื้อหนังเพื่อทำสิ่งที่พระเจ้าทรงเรียกมาให้เสร็จในชีวิตนะครับคำว่า แรงดึงจากสวรรค์นี้นะครับใช้คำว่าดีไซน์หรือความปรารถนาจารย์เปาโลนะครับมาจากภาษาเดิมที่แปลว่าฟังดีนะครับ คนบางคนที่มีความรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็การในการจะทำอะไรบางอย่างที่น่าตื่นตาตื่นใจใหม่ๆในชีวิต ผมจำได้นะครับผม เองก็เพิ่ง ผมเคยไปยุโรปครั้งแรกตอนผมเรียนมหาลัยเรียนปริญญาเอกเนี่ยครับเป็นของคณะเขาบังคับไปดูงานนี้นะครับผมจำได้เลยนะครับเขาจะพาผมไปสวิตเซอร์แลนด์ครั้งแรกนี่นะครับโอ้โห ผมนี่นะครับนับวันรอเลยนะฮะมันคงสวยมากมันคงตื่นเต้นมากไปยุโรปครั้งแรกจะเป็นยังไงบ้างก็ต้องเตรียมกล้องไปต้องดูนี่นั่นนะครับผมมีความรู้สึกเหมือนอาจารย์เปาโลตอนนี้ที่พระคัมภีร์บอกว่าแรงจูงใจที่ทำให้เปาโลรู้สึกอยากจะไปพบพระเยซูนี่นะครับเป็นแรงจูงใจแบบเดียวกันกับการไปเจอสิ่งที่ตื่นเต้น รู้สึกตื่นเต้นมากๆตื่นตาตื่นใจมันเป็นความรู้สึกของความตื่นเต้นมากๆในความคิดของอาจารย์เปาโล ผมจำได้นะครับมีช่วงก่อนมารู้จักในไฟนะครับผมก็ติดซีรีส์เกาหลีนะครับเรื่อง Descendant of the Sun นะครับ แล้วผมก็มีกำไรนะครับผมก็เลยซื้อทัวร์พาลูกเมียนะครับไปที่เกาหลีและไปเยี่ยมชมตามรอยของพระเอกซงจุงกินี่นะครับแล้วผมก็ไปใส่ชุดทหารด้วยนะครับแล้วก็ถือปืนแล้วผมก็ทำท่าไปผูกรองเท้าให้ภรรยาตรงฉากที่ข้างหลังเป็นอยู่ท่ามกลางสนามรบนี้นะครับโอ้มันช่างก่อนจะไปนี่มันเป็นความตื่นเต้นที่เราจะไปกินจังจังเมียน เราจะไป กินไก่ทอดนี่นะครับเราจะไปเยี่ยมชมอยากไปดูโบสถ์ของอาจารย์ยองกีโชก็ขับผ่านนี่นะครับมันรู้สึกว่ามันเป็นความตื่นเต้นที่จะไปและนี่แหละคือความรู้สึกที่พระคัมภีร์บอกว่าเปาโลรู้สึกว่าการไปอยู่กับพระเจ้าก็เป็นความน่าตื่นเต้นมากเปาโลบอกเปาโลตื่นเต้นแบบเนี้ยเหมือนจะไปเที่ยวที่ที่ไม่เคยไปเป็นที่ที่น่าสนใจเป็นที่ที่สำคัญมากๆนะครับ เปาโล บรรยายถึงความตายนะครับว่าการความตายของเขานะครับไม่ได้เป็นความน่ากลัว ไม่ได้เป็นการสิ้นสุดชีวิตแต่การตายของเขาเป็นเหมือนการออกไปยังสนามบินขาออก นะครับในภาษาเดิมใช้คำว่าอานาลู ไซนะครับหรือแปลว่าการปล่อยเชือกให้หลุดออกจากท่าเรือแล้วเรือนั้นก็จะมีความเป็นอิสระในที่สุด เปาโลตื่นเต้นมากๆกับการที่จะหลุดจากข้อจำกัดของร่างกายดินนี้นะครับเป็นอิสระ แล้วก็ไปสู่ในดินแดนหนึ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้คำว่านาลูไซนะครับมีคำหนึ่งที่แปลว่าใช้ในการทหารแปลว่าการตัดสินใจที่กองทัพจะถอนค่ายเก็บเต็นท์และเก็บของทั้งหมดเพื่อจะออกไปในพื้นที่ใหม่ๆไปยึดครองพื้นที่ใหม่ๆนี่คือทัศนคติของเปาโลเกี่ยวกับการจากไปในโลกนี้ พี่น้องรู้ไหมครับว่าวันหนึ่งคริสเตียนนั้นผมพยากรณ์ไม่ผิดทุกคนอีกประมาณ100 ปีท่านจะตาย ตอนนี้ท่านก็พระบีบอก100 300บางคนอาจจะเด็กไปเอา200 ปีแล้วกันตายหมดแน่นอนนะครับไม่ก็เหี่ยวมากนะครับท่านก็จะกลายเป็นท่านก็จะไปจากโลกนี้ไปแน่ๆนี่นะครับผมก็เลยอยากบอกว่าเวลาแห่งการที่เราจะจากโลกนี้ไป มีอยู่2ความคิดฟังดีนะครับ ทหารที่ต่อสู้มานานบนโลกเนี่ยนะครับต้องการถอนค่ายไปสู่พื้นที่ใหม่ในชีวิตจากที่เขาเคยต่อสู้มานานๆนะครับ เขาก็อยากไปอีกที่หนึ่งมากๆที่พระเจ้าจะพาเขาไปนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ดึงเปาโลบอกว่าอย่าเพิ่งไปคือเรื่องอะไรฟังดีนะครับเรื่องนี้สำคัญมากสำหรับชีวิตพี่น้องทุกคน ฟิลิปปีบทที่3ข้อที่14บอกข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยเพื่อจะรับรางวัลซึ่งพระองค์พระเจ้านะครับได้ทรงเรียกจากเบื้องบนให้เรารับในพระเยซูคริสต์พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าในภาษาเดิมใช้คำว่ามุ่งไปใช้ภาษากรีกแปลว่านักแข่งที่ใช้เท้าวิ่ง และกำลังโน้มตัวไปข้างหน้ายังไงให้มากที่สุดเพื่อไปถึงเส้นชัยเพื่อไปรับรางวัลที่พระเจ้าจัดไว้ให้นะครับคำว่าหลักชัยใช้คำว่าสโคปอสแปลว่าเส้นชัยของนักวิ่งรางวัลนะครับใช้คำว่าเบเบียนนี้นะครับแปลว่ารางวัลในการแข่งขันในที่สาธารณะต้องฟังดีนะครับแรงจูงใจของการที่จะไปสวิตเซอร์แลนด์ไปเกาหลีนี่นะครับมันตื่นเต้นมันเร้าใจมากๆแต่เปาโลนะครับบอกว่าอย่าเพิ่งไปยังไม่ไปดีกว่าเพราะอะไรรู้ไหมครับ ทำงานยังไม่เสร็จ พี่น้องฟังดีนะครับจะมีคนจำนวนมากเลยนะครับวันสารวนแต่สิ่งที่พระเจ้าไม่ได้เรียกเขา พี่น้องฟังดีนะครับโดยพื้นฐานผมนี่นะครับ บ้านผมนี่นะครับพ่อผมทำธุรกิจตั้งแต่ผมเป็นเด็กผมปีนกองผ้าเนี่ยผมอายุไม่เท่าไหร่ผมก็ปีนกองผ้าอยู่ในร้านพ่อผมจบวิศวะจุฬาผมก็ไปทำงานขายของกับที่บ้านผมไม่ได้ไปขายหน้าร้านตัดหลาผมขายแบบเยอะๆนี่นะครับขายที่แสนหลา200,000 หลา ขายส่งนี่นะครับ ผมไม่มีอะไร ดูมีแนวโน้มเกี่ยวกับเรื่องที่ต้องมาทำงานที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับฝ่าย ความเชื่อเลย ผมนี่คือก่อนหน้านี้ผมก็เป็นนักธุรกิจในโบสถ์ผมก็ถวายทรัพย์นี่นะครับผมไม่มีอะไรที่ควรจะมีแนวโน้มมาทำงานเป็นศิษยาภิบาลเลย แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือพระเจ้าแต่พระเจ้าได้มีการทรงเรียกในชีวิตของผมบางอย่างที่ชัดเจน สิ่งที่สำคัญฟังดีนะครับ ผมจะชอบอะไรก็ตามท่านต้องถามจริงๆพระเจ้าเรียกท่านมาทำอะไร ต้องฟังดีนะครับวันสุดท้ายจะมีคนที่จากโลกนี้ไปยังสวรรค์แล้วงานไม่เสร็จ ฟังดีนะครับไม่ใช่งานของท่านนะไม่ใช่ท่านอยากจะคริสเตียนส่วนมากเนี่ยนะครับพระวิญญาณเป็นแค่ทฤษฎีเชิงวิชาการเท่านั้นที่รู้จักพระเจ้าบางคนนี้นะครับพระเจ้าจะเรียกเป็น ศิษยาภิบาลบางคนพระเจ้าจะเรียกเป็นนักธุรกิจบางคนจะเรียกท่านเป็นคน support ในโบสถ์ทำเรื่องบางเรื่องนะครับ พี่น้องฟังดีนะครับมันไม่สำคัญที่ตำแหน่งมันสำคัญว่าเรียกทำอะไร แต่ประเด็นก็คือว่ามันจะมีบางคนนะครับที่จากไปแบบ งานไม่เสร็จ วันนั้นนะครับท่านจะร้องไห้ขี้มูกโป่งเลยบอกว่าฉันยังทำไม่เสร็จเลยพระเจ้าเรียกฉันทำ1 2 3 4 5ฉันทำไม่เสร็จผมนี่นะครับผมเป็นคนทำอะไรเต็มที่ผมไม่ได้เป็นคนดีนะหลายครั้งก็อ่อนแอก็เป็นแต่ว่าผมรู้สิ่งหนึ่งนะครับถ้าพี่น้องอยู่ในแคร์ตลอดสัปดาห์นะครับพี่น้องจะรู้ว่าผมมันไม่สอนซ้ำเลย ผมไม่สอนซ้ำเลยแล้วคำสอนในสต็อกนี่นะครับ คนตัดก็ตัดมือระวิงเลยนะครับตัดทุกวันตัดทุกวันผมส่งให้ทุกวันเอาไว้ตรงผมก็เตรียมทุกวันเตรียมทุกวันผมเพราะผมรู้ว่าพระเจ้าให้ของประทานสมมติผมมีของประทานด้านการสอนใช่ไหมครับผมนี่นะครับ โทษนะครับเหยียบเต็มต่อเต่าเท้าอะครับ ผมเหยียบเต็มคันเร่งเลยครับ ผมทำเต็มที่ที่สุดเลยผมพยายามซื้อไฟมาจัดข้างหลังให้มันดูสวยงามนิดนึงอะไรเงี้ยนะฮะอันละ75 บาท2อันก็100 กว่าบาท สาดมันเข้าไปนะครับพยายามเตรียมอุปกรณ์ที่มันใช้ในการทำการสอนมีไวเลสไมค์ผม วิ่งเต็มที่ในงานที่พระเจ้าใช้ผมประมาณว่าจะผลิตคำสอนอาทิตย์หนึ่งอาจจะสอนประมาณสัก 7-8 กันนะครับโพสต์เข้าไปเป็นยูทูบเบอร์เข้าไปนะครับเอาให้มันถล่มลงไปเลยนะฮะให้มันมีมากที่สุดเท่าที่ทำได้เพราะว่าพระเจ้าเรียกผมด้านนี้ผมจะเหยียบเต็มเท้าผมเป็นเหมือนนักวิ่งที่ผมมุ่งไปเป็นเหมือนจะวิ่งวิ่งอย่างแข็งขันโน้มตัวสุดหมดแรงที่จะไปข้างหน้าแล้วงานปัจจุบันที่มีนะครับ ผมรู้สึกว่าช่วงที่ไม่มีคริสตจักรเป็นออนไลน์เดียวนะครับเราก็เริ่มพัฒนาเราทำเพลงเราเมื่อกี้ตอนไปด้วยผมก็นั่งทำไอ้คาราโอเกะให้จบๆไปนะครับผมก็ทำเพื่อจะทำงานให้มันเร็วผลิตสื่อออกมาให้เร็วหมายว่าไงลำบากไปพระเจ้าเรียกผมนะครับผมจะทำเต็มที่ ผมถามว่าท่านพระเจ้าเรียกท่านแล้วท่านทำหรือเปล่า ถ้าพระเจ้าไม่ได้เรียกท่านเป็นนักธุรกิจนะครับแล้วพระเจ้าให้ priority ท่านเป็นนักธุรกิจด้วยแต่ท่านเป็นคนที่รับใช้พระเจ้าในการทำอะไรบางเรื่องนะครับพระวิญญาณจะฟ้องในใจท่าน พี่น้องฟังดีนะครับบางคนจะจากโลกนี้ไปแบบทำงานไม่เสร็จ ท่านจะร้องไห้ขี้มูกโป่งมากเลยเปาโลนี่นะครับอยากจะไปมากเลยอยากจะไปเกาหลีมากอยากไปสวิตเซอร์แลนด์มากเลยฟังดีนะครับพระเจ้าไม่ได้เรียกท่านมาเพื่อแค่ เอาอาหารใส่ท้องท่านให้มันอิ่ม ท่านไม่ได้เกิดมาเพื่อจะอยู่รอดมีเงินมากขึ้นไปซื้อนู่นนี่นั่นนะครับท่านไม่ได้ถูกเรียกมาเรื่องนี้ท่านต้องทำงานให้เสร็จ ล่าสุดเด็กๆนะครับมาทำแล้วเขาก็เก่งมากนะครับรับผิดชอบพยายามจะทำงานทำเพลงนี้นะครับผมให้เขาแต่งเพลงเขาแต่งเพลงเสร็จแล้วหนึ่งเพลง ในสัปดาห์นี้นะครับผมก็ชมเชยเขาบอกว่าดีมากเลยนะนี่ ดีเลยที่ฝากไว้นี่มีความรับผิดชอบมากเลย แต่พี่น้องคิดดูสิครับถ้าท่านรับปากพระเจ้าว่าท่านจะทำงานสมมุตินะครับพระเจ้าเรียก อย่าเข้าใจผิดนะไม่ได้เป็นพยากรณ์อะไรทั้งสิ้นอย่าไปแนวนั้นนะครับ พระเจ้าเรียกพี่หนวดไปประกาศคนม้งทั่วภาคเหนือทั้งหมดแล้วพี่หนวดก็ขับทอดไก่อยู่ทุกวัน ไปเรื่อยๆนะครับ priority หลักคือเรียกไปเป็นนักประกาศเกี่ยวคนม้ง วันสุดท้ายนี่นะครับพระเจ้าจะถามว่าแล้วคนม้งที่หมู่บ้านจังหวัดเชียงรายเป็นยังไงบ้าง คนม้งที่เราให้เจ้ารับผิดชอบ5จังหวัด แล้วทำไมเจ้าไปทอดไก่อย่างเดียวเจ้าประกาศแค่จังหวัด วันนั้นนี่นะครับบำเหน็จที่มีก็คงเป็นความชื่นชมยินดีแต่บำเหน็จมันคงน้อยลงจากรถลัมโบกินี่หรือปอร์เช่ได้บนสวรรค์อาจจะเหลือแค่น้องมัชผู้น่ารัก ให้เป็นอีคายต่างหากครับแบบใช้เป็นรถไฟฟ้าต่างหากพี่น้องถามจริงนะครับพระเจ้าเรียกท่านทำอะไรท่านไม่ได้แค่มาเพื่อโทษนะครับคริสเตียนส่วนมากจะหลงในวังวนหลายอย่างเช่นพยายามจะเอาตัวรอดจากวิกฤตเศรษฐกิจมันก็สนแต่เขาว่าฉันจะมีเงินกินข้าวไหมฉันจะมีเงินไปเที่ยวไหมฉันมีอะไรพี่น้องมันต่างอะไรกับ ปลาทองที่อยู่ ในตู้ปลา วันๆชีวิตก็อยู่แค่นี้อยู่ในกรอบปลาทองดูตู้กระจกกินให้ตัวเป่งตัวสวย แล้วก็ให้มีคนกลุ่มเล็กๆมาชื่นชมชีวิตของท่านแล้วท่านก็กินอาหารไปเรื่อยๆกินอาหารไปเรื่อยๆกินอาหารไปเรื่อยตัวท่านก็โตโตโตกินไปมากๆลืมไปว่ากินเยอะไปท้องแตกลอยขึ้นมาบนตู้อีกต่างหาก พี่น้องเราไม่ได้เกิดมาเพื่อจะแค่ สมมติผมบอกวันหนึ่งผมจะเป็นนักธุรกิจหลายร้อยหลายพันล้านก็ดีฮะแต่ถ้าพระเจ้าไม่เรียกผมนะครับวันสุดท้ายผมเนี่ยจะเป็นวันที่ผมกังวลใจที่สุดเลยเพราะเจ้านายจะกลับมาแล้วถามว่าเจ้าเอาไปเนี่ยเอาไปทำอะไร พี่น้องเข้าใจไหมครับถ้าผมมีของประทานการสอนผมสอนให้มากที่สุดผมต้องเตรียมคำสอนให้มากที่สุดผมต้องเหยียบเต็มเท้าผมต้องวิ่งผมต้องมุ่งไปบากบั่นผมจะเอารางวัลของผม เราโบสถ์เราไม่อยู่นิ่งเลยนะครับเราพยายามพัฒนาอะไรที่เราควรจะทำได้ผมไม่ได้บอกว่าพี่น้องต้องมาเป็นศิษยาภิบาลทั้งหมดนะครับแต่ถ้าพระเจ้าเรียกท่านเรื่องอะไรท่านถามพระเจ้าดีๆนะครับว่าพระเจ้าเรียกท่านทำอะไร พระเจ้าเรียกท่านง่ายๆว่าประกาศครอบครัวท่านให้หมดบางทีพระเจ้าจะเรียกท่านว่าประกาศคนแถวบ้านท่านให้หมดพระเจ้าจะเรียกท่านให้ท่านเป็นคนทำด้านการนมัสการพระเจ้าเรียกท่านให้ท่านเป็นคนเป็น supporter ท่านก็ทุกสัปดาห์อาทิตย์นะพระเจ้าเรียกท่านแค่มาช่วยทำอะไรที่โบสถ์ทำอาหารที่โบสถ์แต่ถ้าพระเจ้าเรียกท่านแค่นี้นะครับแล้วท่านสัตย์ซื่อไปเรื่อยๆนะครับวันสุดท้ายนะครับท่านจะมีบำเหน็จมากกว่านักเทศน์ พี่น้องฟังดีนะครับเปาโลลังเลอยู่สองใจเพราะใจนี่มันน่าไปมากมันน่าไปหาพระเจ้ามัน exciting มากจะขึ้นไปอยู่ท่ามกลางพระสิริของพระเจ้าเต็มที่นะครับถ้าพระเจ้าเรียกมาพากย์การ์ตูนนะครับอัดมันไปเลย3ตอนต่อสัปดาห์เอาให้มันเต็มที่เอาให้มันหมดตัวที่จะเอามาพากย์ให้หมดเลยซัดให้หมดมันเต็มที่วิ่งให้มันสุดพระคัมภีร์ใช้ภาพของการบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัย พี่น้องต้องเหยียบเต็ม steam พี่น้องต้องทำเต็มที่พี่น้องต้องแย่งเอารางวัลมาให้ได้ ท่านต้องกังวลว่างานมันเสร็จหรือยังงานมันเสร็จหรือยังพี่น้องเวลาท่านงานไม่เสร็จส่งไปพลาดนะครับนี่จะสอบตก สุดท้ายเป็นที่น่าอับอายขายหน้าเพราะเรียนไม่จบ4ปี ผมก็เรียน4ปีครึ่งนะครับตกไปตัวหนึ่ง มันน่าอับอายมากที่เราไม่ได้ไปรับปริญญาพร้อมกับเพื่อนมันหลักชัยพระเจ้าตั้งไว้ท่านแต่ไม่วิ่งไงท่านชิวไง ถ้าพระเจ้าเรียกมาเป็นนักธุรกิจก็ทำให้มันเต็มที่ไปเลยนะครับถ้าพระเจ้าเรียกทำร้านเลมอนกลาสนะครับแล้วพระเจ้าให้ทำธุรกิจด้านอาหารนะให้ดีนะครับก็เหยียบเต็มเท้าเลยทำให้มันเต็มที่ไปเลยเป็นนักธุรกิจก็ถวายมันเต็มที่ไปเลยพี่น้องเอเมนไหมครับพี่น้องอย่ามาเสียใจวันหลังวันที่ท่านถูกปล่อยเชือกออกจากท่าเรือแล้วมันแล่นไปแล้วท่านกลับมาทำอะไรบนท่าเรือไม่ได้แล้วแล้วท่านมานั่งเสียใจว่าทำไมมีของประทานท่าน ฟังดีนะครับ เรื่องหนึ่งที่วัดไม่ได้นะครับคือเรื่องอะไรไหมครับ วัดไม่ได้ในเรื่องของปริมาณของ จำนวนเงินบางคนฟังดีนะครับบางคนบอกว่าอยากรวยเพื่อพระเจ้า ประเด็นคือพระเจ้าเรียกให้ท่านเป็นนักธุรกิจหรือเปล่า ถ้าท่านฝืนทำเชื่อไหมครับว่ามันจะเกิดผล มันจะมีเงินเข้ามา มันจะขายดีแต่ฟังนี้ครับสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นอิชมาเอลดึงชีวิตท่านให้ไม่ไปสู่การทรงเรียกหลักในชีวิตของท่าน พี่น้องเข้าใจไหมฮะพี่น้องต้องระวังที่จะไม่ให้อะไรมาเป็นตัวกันชีวิตของท่านในการไปถึงการทรงเรียกหลักในชีวิตของท่านเพราะว่าวันสุดท้ายนะครับบนสวรรค์นี้นะครับพระคัมภีร์บอกมีมงกุฎอยู่หลายประเภทเลยนะครับมีมงกุฎตั้งแต่มงกุฎคนประกาศข่าวประเสริฐมงกุฎของศิษยาภิบาลผู้ดูแลฝูงแกะมงกุฎหลายอย่างเลยนะครับวันหนึ่งขึ้นมาบนสวรรค์จะมีสง่าราศีไม่เท่ากัน พี่น้องรู้ไหมครับถ้าพี่น้องขับรถปอร์เช่นี่นะครับขับไปตามมีพี่น้องท่านหนึ่งมีนะครับแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าขับภรรยาผมก็ไปนั่งรถเขานะครับไปธุระนะครับนั่งไปนะครับมีแต่คนรู้สึกแบบ อะไรมากมายกับรถคันนี้ตลอดแบบรู้สึกบางทีก็เหม็นขี้หน้าได้ง่ายกว่าปกตินะครับเพราะว่ามันดูรถมันแพงอะว่าง่ายๆนะครับแล้วเขาก็รู้สึกว่า มันรู้สึกขับนิดหน่อยขับดีๆก็โดนด่าอันนี้นะครับพี่น้องบนสวรรค์นี้นะครับมันจะมีศักดิ์ศรีไม่เท่ากัน บางทีสิริภพอาจจะเป็นคนที่มีสง่าราศีตัวโกลเลยนะตัวโกลเรืองแสงมากเลยบนสวรรค์นี้นะครับมีบำเหน็จมากเลยเพราะเจ้าเรียกสิริภพทำแค่นี้แล้วสิริภพนะไม่สนใจทั้งสิ้นในวันๆนะครับไม่ต้องมีใครถามไม่ต้องมีใครตาม ไม่ต้องมีใครถามไม่ต้องมีใครตามไม่ต้องมีใครมากำกับชีวิตเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่ารักดีในฝ่ายวิญญาณเหมือนมดเนี่ยครับไม่มีใครสั่งไม่มีเจ้านายวันๆก็สะสมอาหารในชีวิตวันสิริภพก็ไปเจอใครก็ประกาศข่าวประเสริฐประกาศแบบไม่มีใครเห็นด้วยนะ ในโบสถ์ก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นแต่สิริภพสัตย์ซื่อไปเรื่อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ วันหนึ่งไปบนสวรรค์นะครับไปโอสิริภพเจ้าเป็นทาสผู้สัตย์ซื่อเราภูมิใจเจ้ามาก โอ้บนสวรรค์นี้นะครับพี่น้องแรงจูงใจของการทำการบ้านไม่เสร็จนี่นะครับสำคัญมากพี่น้องทำการบ้านให้เสร็จ แล้วถามว่าจะทำได้ยังไงนะครับ พระเจ้าเนี่ยบอกกับท่านตลอดเวลาอยู่แล้วแต่บางเสียงท่านไม่มั่นใจ และบางอย่างเนี่ยมันขัดแย้งกับความคิดของท่านท่านก็เลยรู้สึกว่าขัดแย้งแล้วก็ไม่สบายใจมากเท่าไหร่ <laughs> ตัดไปด้วยครับก็ผมก็อยากหนุนน้ำใจนะครับว่าพี่น้องควรจะเป็นคนที่ การตายก็ได้กำไรมันน่าไปมากนะครับบนสวรรค์วันหนึ่งพระเจ้าเรียกท่านไปพี่น้องเอเมนไหมครับ ออกพี่น้องฟังดีนะครับออกจากพื้นที่พระคัมภีร์เมื่อวานผมสอนพระคัมภีร์นะครับพี่บอกว่าเราจะเป็นคนยุคสุดท้ายนะครับจะเป็นคนที่สนใจแต่เรื่องตัวเองพี่น้องฟังดีนะครับคริสเตียนหลายคนนี่นะครับ เป็นคริสเตียนมาแสวงหาพระเจ้าเพื่อสนใจตัวเอง ทำไมรู้ไหมสนใจแค่ว่าฉันจะมีพระพรไหม สนใจว่าถ้าท่านทำ1 2 3ไหมท่านจะมีอะไรมากขึ้นไหม สนใจตัวเองพี่น้องฟังดีนะครับคนที่พระคัมภีร์บอกในพระธรรม2ทิโมธีนะครับบอกว่าคนยุคสุดท้ายเป็นคนที่รักตัวเองสนใจตัวเองพี่น้องเราไม่ได้มาแค่เพื่อที่จะแบบทำยังไงก็ได้ให้เรามีพระพรมากขึ้นกับตัวเอง ขายดีแล้วไงอ่ะ ประเด็นคือคุณเป็นพระพรกับใครหรือเปล่า พี่น้องฟังดีนะครับอวัยวะเนี่ยผมทำง่ายๆพี่น้องยกมือขึ้นมาพร้อมผมนี่นะครับ พี่น้องเราเอามือขวาเกาหลังมือตัวเองได้ไหม เกาหลังมือเอามือตัวเองเนี่ยมือขวาเกาหลังมือตัวเองได้ไหม ท่านต้องใช้มือซ้ายไงเกาหลังมือตัวเองอย่างนี้ พี่น้องเอา ง่ายๆอ่ะเอานิ้วโป้งนี่นะครับช่วยเกานิ้วโป้งตัวเองได้ไหม มันทำมาเพื่ออวัยวะอื่น พี่น้องเราโทษนะครับผมอาจจะไม่ผมไม่ได้ว่าแรงนะครับพี่น้อง น้อง คงที่บ้านนี้นะครับเขา ก็อยู่กินอาหารนอน กินอาหารนอนแล้วก็อยู่ทำตัวน่ารักน่ารัก ให้เรากลับไปก็ไปเรื่อยๆในชีวิตพี่น้องถามว่าเขามีวัตถุประสงค์อะไรในชีวิตไหมครับ เขาเกิดมาเพื่อจะตายใช่ไหม ที่เรารักเขาอะไรอย่างนี้นะครับบางทีก็ปวดฟันบ้างไปเข้ามาเสียตังค์มากกว่าผู้ใหญ่อีกนะครับประเด็นนี้คือว่าพี่น้องเราอ่ะเป็นมนุษย์ที่ถูกเรียกมาในยุคสุดท้ายด้วยความเจาะจงพี่น้องพระเจ้าเรียกท่านแน่ๆ พี่น้องมีวัตถุประสงค์มีงานที่ท่านต้องทำให้เสร็จ พี่น้องเอเมนไหมครับเราไม่ได้เกิดมาแค่เพื่อจะสวยเฟลาเฟลาวัน หนึ่งนะครับมีคนเอาของมาให้ภรรยาผมนะครับ แล้วผมก็นั่งดู เป็นอะไรสักอย่างเป็นเครื่องประดับเนี่ยนะครับ เรานั่งดูกันนะครับสองคนแล้วเราก็ไม่รู้มันคืออะไร แพงเหรอหรือว่าไม่รู้เลยดูไม่รู้เรื่องผมรู้สึกเลยเหมือนพระคัมภีร์บอกอย่าเอาไข่มุกให้สุกร <laughs> ผมก็มันคืออะไรล่ะครับผมก็ดูไม่ออกคือยี่ห้อไหนรุ่นไหนหาไงก็ไม่รู้จักอ่ะเพราะว่าพูดตรงๆเลยนะฮะคือเขาก็ แบบน่ารักมากนะครับพระเจ้าสั่งเขาเขาก็ทำเอามาให้ผมก็ไม่รู้จะ อะไรอ่ะคือผมก็ไม่รู้จักอ่ะพูดตรงนะฮะผมก็ไม่ได้มีความรู้ด้านเครื่องประดับอะไรมากนะไม่ใช่เป็นพวก fashionista อะไรนะครับแต่ว่าไงครับเรื่องพวกนี้นะครับชีวิตคนเราไม่ได้อยู่เพื่อจะมีของฟุ่มเฟือย ถ้าเป้าหมายท่านเป็นเบนซ์เปิดประทุนนั้นท่านไปผิดทางแล้ว ผมไม่ผิดนะครับวันหนึ่งพระเจ้าอวยพรท่านเนี่ยไม่มีปัญหาเลยแต่ประเด็นคือถ้าท่านมีเป้าหมายแค่วันหนึ่งท่านจะเท่ขึ้นท่านจะมีบ้านหลังใหญ่พี่น้องฟังดีนะครับเวลามันเร่งเข้าประเด็นก็คือว่าถ้าพระเจ้าเรียกท่านให้มีบ้านหลังใหญ่ดีเลย แต่ถ้าพระเจ้าไม่ได้เรียกท่านนะครับแล้วงานหลักท่านไม่เสร็จนะครับวันที่ท่านจากโลกนี้ไปนะครับท่านจะร้องไห้ขี้มูกโป่งบอกให้ พี่น้องเอเมนไหมครับ เลิกเห็นแก่ตัวเลิกสนใจแต่ตัวเองเลิกสารวนเลิกเป็นคริสเตียนนิสัยไม่ดีนะครับทำพูดจาไม่ดีทำนิสัยเห็นแก่ตัวรักแต่ตัวเองนะครับเลิกได้แล้ว วันนี้ท่านจะร้องไห้ขี้มูกโป่งเพราะอะไรไหมฮะวันหนึ่งพระเจ้าจะพิพากษาว่าไอ้ข้าชาติชั่ว ทำไมเจ้าไม่รับผิดชอบสิ่งที่เราให้กับเจ้า ทำไมเจ้าเกียจคร้าน พี่น้องเข้าใจไหมอาจจะรอดอาจจะรอดไม่มีเลยบนสวรรค์เลย พี่น้องเอเมนไหมครับ พี่น้องอยากให้พระเจ้าพูดกับท่านว่าไงบ้างครับ โอ้บุตรที่รักของเรา เราภูมิใจเจ้ามากเอเมนไหมพี่น้องอย่าเอาอีกคำนึงนะผมหวาดเสียวมากเลยนะฮะพี่น้องโอ้โหมันน่ากลัวจริงๆนะฮะเวลาเราขึ้นไปแล้วโทษนะฮะคนยืนเต็มไปหมดเลยนะครับแต่พระเจ้าชื่นชมเราต่อหน้าคนอื่นนี้นะครับเป็นบำเหน็จจริงๆแล้วฟังดีนะครับ เพชรนี่นะครับเงินทองนี่นะครับหายไปได้นะครับอาจจะผู้หญิงนี่นะครับผมรู้สึกว่าผู้หญิงมีความเซนซิทีฟกับดอกไม้แล้วก็แบบเครื่องประดับมากๆอะไรที่มันสวยนิดหน่อยนะครับสามารถทุ่มทุนซื้อได้อย่างน่าอัศจรรย์ พี่น้องบนสวรรค์นี่นะครับมันจะมีสง่าราศีที่ท่านรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากๆท่านเคยรู้สึกคุ้มค่าไหม โอ้โหมัน splendor มากเลยพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าประดับ ลูซิเฟอร์นี่นะครับด้วยเพชรสารพัดบนตัวเลยนะครับแล้วพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจริงๆพระเจ้าสร้างมนุษย์มาเพื่ออะไรรู้ไหมครับให้วันหนึ่งอ่ะเราไปแทนลูซิเฟอร์คือพระเจ้าสร้างเป็นสิ่งทรงสร้างที่เอาสิ่งสูงสุดในโลกมาใส่ในตัวเราแล้วเอาความถ่อมใจที่เป็นดินใส่ไว้เพื่อจะให้เราตระหนักว่าเราอ่ะเป็นดิน จะได้ถ่อมใจแล้วพอถึงวันหนึ่งผ่านไปนะครับพระเจ้าให้กายใหม่เราที่มีสง่าราศีพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าเอาเราต่ำกว่าทูตสวรรค์เพียงหน่อยเดียวแป๊บเดียว วันหนึ่งนะครับเราจะมีสง่าราศีมากจริงๆแล้วฟังดีนะครับบางคนจะเป็นดวงอาทิตย์บางคนจะเป็นดวงจันทร์บางคนจะเป็นดาวพระเคราะห์ ดาวพระเคราะห์ไม่มีนะไปอ่านบางทีเป็นดวงดาวเฉยๆพี่น้องสง่าราศีพี่น้องอยากจะเปล่งแบบสุดๆไหม แล้วฟังดีนะครับไม่ขึ้นกับเชื่อมากเชื่อนานเนี่ยนะครับพระคัมภีร์บอกบางคนเชื่อสั้นๆนี่นะครับบางคนก็ได้ค่าจ้างเท่ากับคนที่เชื่อมานานเหมือนกัน หมายว่าบำเหน็จไม่เกี่ยวเลยถ้าท่านเพิ่งเชื่อพระเจ้าปี2ปีนะครับก็ไม่เกี่ยวเหมือนกันว่าท่านจะมีบำเหน็จน้อย แล้วคนที่เชื่อมานานก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนที่มีบำเหน็จน้อยก็จะมากเหมือนกันแต่ว่าประเด็นก็คือว่าพระเจ้าเนี่ยครับมีวัตถุประสงค์เจาะจงในชีวิตของท่านจริงๆครับครับ